ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิระนันทาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเจ้าวาดวัดบัวขวัญพระอารามหลวง ประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิต ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวัชรญาณมุนีฝ่ายวิปัสสนาธุระ หรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเทียนชัยชยทีโป วัดเทพสรธรรมารามจังหวัดปทุมธานี นมัสการท่านพระครูวิลาศกาญจนธรรมด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี นมัสการท่านเจ้าคุณพระอุดมสิทธินายกรองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเจ้าวาดวัดบางอ้อยช้าง และพระคุณท่านพระสังฆาธิการ พระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพอย่างสูงครับ ขออรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าท่านสาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่านซึ่งมีคุณสำเริงมนูญผล และครอบครัว ผู้มีศรัทธาในการเป็นเจ้าภาพ ในการสร้างอาคารอเนกประสงค์คุณพ่อบุญส่งคุณแม่บุญศรีมนูญผล ซึ่งเป็นอาคารปฏิบัติธรรมและใช้ใน กิจต่างๆในพระพุทธศาสนาณวัดอุทยานตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ ซึ่งทราบว่าจะสร้างเป็นอาคารอเนกประสงค์2 ชั้น นะครับขนาดกว้างยาวประมาณ15 เมตร คูณ 9 เมตร ซึ่งก็จะใช้ งบประมาณในการสร้างประมาณ 5-8 ล้านบาท วันนี้ได้มีคณะศรัทธามาร่วมอนุโมทนา นะครับหลายท่านด้วยกันนะครับท่านหนึ่งที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติแล้วก็สาธุชนมากมายหลายท่านนะครับ ผมพันเอกสุธีสุขสากลครับขออนุญาตที่จะได้นำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการต่อจากนี้ 8:39 น.พระคุณท่านพร้อมประจำอาสน์สงฆ์ พระเถรานุเถระมาพรั่งพร้อมในขณะนี้ในเช้าวันอันสดใส วันนี้วันจันทร์ที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ซึ่งจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์ การวางศิลาฤกษ์ก็เป็นการกำหนดหมุดหมายจุดที่จะได้สร้างอาคารแห่งนี้นะครับเป็นการบอกเรื่องราวนะครับในการที่จะได้ สร้างสิ่งดีที่เป็นหลักฐานไว้คู่กับวัดอุทยานนะครับวัดที่มีความเป็นมายาวนานแล้วก็เป็นที่เจริญศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาโดยตลอดครับโดยมีท่านพระครูวิโรจน์กาญจนธรรมด็อกเตอร์ท่านเจ้าวาดนะครับได้รวมศรัทธาของคณะญาติโยมได้มาสร้างสรรค์สิ่งดีงามเอาไว้ที่นี่ โดยเฉพาะคุณสำเริงมนูญผลนั้นก็ถือว่าเป็นอุบาสกที่มีจิตศรัทธาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามากมายหลายวัดหลายอารามนะครับก็ เป็นที่รู้จักเป็นที่คุ้นเคยของ คณะศรัทธาเรียกว่าสายบุญนะครับก่อนหน้านี้นะครับท่านก็มาเป็นเจ้าภาพในการเทพื้นที่ท่าน้ำของวัดอุทยานนะครับนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะได้ แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีของท่านก็คือคุณพ่อบุญส่งและคุณแม่บุญศรี นะครับนามของท่านทั้งสองก็เป็นมงคลเรียกว่าทั้งบุญส่งและบุญศรี ทำให้มีมนูญผลคือผลที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เอาละครับพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการต่อจากนี้ ขอเรียนเชิญคุณสำเริงมนูญผล ประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์นะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ความกตัญญูกตเวทีนี้ถือว่าเป็น สัญลักษณ์ของความดี ท่านเจ้าคุณพระ วัชรญาณมุนีหลวงพ่อเทียนชัยท่านบอกว่านี่คือ สิ่งที่จะตอบโจทย์ทุกอย่าง เรามีความกตัญญูกตเวทีก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นะครับ เมื่อทุกท่านได้จุดได้บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกับ เจ้าภาพคุณสำเริงมนูญผลแล้วนะครับต่อไปนี้นะครับจะได้เชิญทุกท่านได้ตั้งใจอาราธนาศีล สมาทานศีลรับศีลพร้อมๆกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัญญาณน่าจะมีแทรกเยอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เปิดแล้วค่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต อนุโมทนาสาธุทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมอาราธนาศีลสมาทานศีลมีศีลพรั่งพร้อมโดยทั่วหน้ากันแล้วเรียกว่ามีศีลเสมอกันต่อไปนี้เราก็จะได้มีบุญเสมอกันนะครับร่วมทำบุญในช่วงของการ วางศิลาฤกษ์เพื่อสร้างอาคารอเนกประสงค์พ่อบุญส่งแม่บุญศรีมนุนผลต่อไปนะครับวันนี้อนุโมทนาไปถึงคุณสุภานีมานสุขุมคุณภูมิพิพัฒน์เย็นสุขสกุล แล้วก็บริษัทวัฒนสิริโลหการจำกัดครอบครัวอารีวัฒนสมบัตินะครับที่ร่วมเป็นเจ้าภาพทำกำแพงวัดด้วย 100,000 บาทอนุโมทนาสาธุ นะครับคุณสำเริงมนุนผลนี่ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพเบื้องต้นนะครับ 500,000 บาท อนุโมทนาสาธุครับ ต่อไปนี้นะครับจะได้กราบอาราธนา พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรนันทาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิตพร้อมด้วยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวัชรญาณมุนี ฝ่ายวิปัสสนาธุระหรือหลวงพ่อเทียนชัยชยทีโป อาราธนาท่านพระครูวิลาศกาญจนธรรมด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดท่าขนุนหรือหลวงพ่อเล็กนะครับได้เมตตา นำสาธุชนนะครับประกอบพิธีในการวางศิลาฤกษ์ ที่บริเวณจุดที่ตั้งของแผ่นศิลานะครับซึ่งก็มี อิฐเงินอิฐทองนะครับแล้วก็ มีไม้มงคลทั้ง9ชนิดนะครับอันเป็นสิริมงคลในการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ไม่ว่าจะเป็นไม้ราชพฤกษ์ ไม้ขนุน ไม้ชัยพฤกษ์ไม้ทองหลาง ไม้ไผ่สีสุกไม้ทรงบาดาลไม้สัก ไม้พยูงแล้วก็ไม้กันเกลานะครับซึ่งแต่ละไม้นั้นก็เป็นไม้ที่มีมงคลละนามก็คือชื่อเป็นมงคล นะครับเช่นกันเกลาก็ป้องกันอันตรายต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ สาธุ พระเดชพระคุณจะได้เมตตาเจิมแล้วก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพนะครับตั้งแต่คุณสำเริงมนูญผลคุณสุภานีมานสุขุมคุณภูริพัฒน์เย็นสุขสกุล แล้วก็ผู้แทนครอบครัวอารีวัฒนสมบัตินะครับแห่งบริษัทวัฒนสิริโลหการจำกัดนะครับ ได้มา อยู่ในจุดที่จะได้ประกอบพิธีต่อจากนี้ครับ ซึ่งเมื่อได้เวลาพระสงฆ์ นำโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระอุดมสิทธินายกนะครับท่านจะได้เมตตาเจริญชัยมงคลคาถา หรือชยันโตนะครับรวมแสดงความยินดี ชื่นชมในบุญกุศลของทุกๆท่าน สถานที่ที่ว่างเปล่าแห่งนี้ นับจากนี้ก็จะมีอาคารอเนกประสงค์ เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็จะ มีกิจกรรมต่างๆมากมายที่อาคารแห่งนี้ทั้งสองชั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์การปฏิบัติธรรม หรือการเล่าเรียนพระปริยัติธรรมก็สามารถจะใช้ได้ นะครับ สมกับชื่ออาคารครับพร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่ช่วงพิธีต่อจากนี้นะครับ พระเดชพระคุณได้เมตตาเจิม แล้วก็ตอกไม้มงคลที่แท่นฐาน ในการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ พระสงฆ์จะได้เมตตาเจริญชัยมงคลคาถาครับ
ยันโด โพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวัง โหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเส คะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโม คาตังสุมังคลังสุปปาตังโส ติตังสุขโนสุมโห จะสุเยทังพระมจาริสุปทากินัง มังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง เทเตปทากินาปทากินานิกตวาย ตาเทปทากิเน
สาธุสาธุสาธุ สาธุบุญค้ำคูณมนูญผลสาธุชนร่วมใจในวันนี้ วางศิลาฤกษ์สร้างทางพิธีเพื่อจะมีอาคารสืบสานธรรม อนุโมทนากับครอบครัวมนูญผล
ถวายพระธรรม
นะครับแล้วก็สาธุชนทุกท่านนะครับต่อไปนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับคุณสำเริงมนูญผล แล้วก็ครอบครัวครับเรียนเชิญตั้งแต่ท่านผู้มีเกียรติคุณสุภานีมานสุขุมคุณภูลพิพัฒน์เย็นสุขสกุล แล้วก็ผู้แทนครอบครัวอารีวัฒนสมบัติ แล้วก็ผู้แทนสาธุชนถวายเครื่องไทยธรรมนะครับแด่พระคุณท่าน
ใครที่เดินมาได้เชิญมาเลยเจ้าค่ะ
ครับท่านเจ้าอาวาสบอกท่านไหนสะดวกเดินมาเรียนเชิญได้เลยครับ
ใช่เพราะว่า ระวังลื่นระวังลื่นนะหรือว่าพร้อมกันร่วมๆกันได้
รอพร้อมกันแล้วก็ ยกประเคนพร้อมๆกันได้
ตัวไปไหนแล้วล่ะ
นะครับถ้าเกิน
คุณตัวไปไหนล่ะ
9เกิน10นี่ก็จับด้วยกันถวายด้วยกันได้เลยครับ สาธ
เจ้าค่ะด้วุยกัน ได้ส่งใจมานะเจ้าค่ะ
ท่านครับถวายหลวงพ่อ
หลวงพ่อเดี๋ยวผมไปถวายห้องสังฆทานเพราะว่ามีชุดใหญ่เลย
ครับ ทุกท่านอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุกับผู้แทนสาธุชนทุกท่าน นะครับ วันนี้พื้นที่อาจจะชุ่มอาจจะแฉะบ้างนะครับเดินด้วยความระมัดระวังนะครับเดินด้วยความระมัดระวังไม่ลื่นนะครับ ครับ ต่อไปนี้ก็จะได้เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรพระสงฆ์จะได้เมตตาอนุโมทนาครับ
น้ำแทนญาติโยม
สาธุอนุโมทนาด้วยครับ
คุณโยมหันแป๊บหนึ่งนะคะรบกวนรับหน่อยนะคะ เดี๋ยวคอยขวดด้วย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจเจตุสัพเพ ยะถามณิโชติระโส ยะถา ติ โย วิวั เตภวัตวันตรายโย สุขี กายโยโกภวัยสัพพิติโย วิวัจจันตุสัมภโร วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีกายโยโกภวัยสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพโร วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีกายโยโกภวะอภิวาทนาสีเดสเน ปัจจายโนจันตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภารารัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุกโรกมยาเว โสกาสันตุยุปันทวานเนกาอันตราย ปิเวนาสันโตเสสโตชยเสติทนังลา โส ทิภายังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จยสวาสตวาสจ โยจะเจวเจติภวันตุเต พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว โสทิภวันตุเตภวตุ อนุภาเว ตุเตภวตุสัพพมังอารังราคันตุสัพพเทวตาสัพ พา นุภา เวนัสตาโสติภวันตุเต
สาธุคุณสำเริงมนูญผลกุศลสร้างสาธุชนร่วมทางกระจ่างล้ำณวัดอุทยานจดจำบุญที่ทำในครั้งนี้ทวีพร กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อนุโมทนาสาธุทุกท่านนะครับ สาธุครับ อีกสักครู่ไปที่ศาลาการประเรียนนะครับจะมีพิธีสืบชะตาแบบล้านนานะครับวันนี้มี พระเดชพระคุณที่อาราธนามาจากเมืองเชียงใหม่ก็มีนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดหนองกายนะครับพระครูไพศิษฐ์ธรรมโชติ นะครับหลวงพ่อประเสริฐนะครับเจ้าคณะตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ยังมีพระอาจารย์สิริชัยชยธรรมโมหรือหลวงพระอาจารย์บะ นะครับวัดโพลังกาอินบุรีมีพระครูโกศลธรรมโสภิตพระอาจารย์ออสวัดหน้าพระเมรุ นะครับแล้วก็ พระเดชพระคุณพระวัชรญาณมุนี หลวงพ่อเทียนชัยพระครูวิลาสกาญจนธรรมดรหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับก็จะพร้อมอยู่ที่นั่นนะครับเรียนเชิญเลยครับ เนี่ยท่านเจ้าคุณ เทียนชัยนี่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงนะฮะเทวดาเดินดิน ท่านได้เป็น พระนักพัฒนานำพาญาติโยมโดยเฉพาะชาวปทุมธานี นะครับทำกิจกรรมต่างๆเพื่อแทนคุณแผ่นดินมากมายครับวันนี้ท่านก็เมตตามาอยู่ในพิธีนี้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวพบกันที่ศาลาการประเรียนนะครับในช่วงพิธีการต่อไปครับอนุโมทนาทุกท่าน ผมพันเอกสุธีสุขสากลพิธีกรก็ขอยุติช่วงพิธีการในช่วงของการวางศิลาฤกษ์อาคารอเนกประสงค์วัดอุทยานอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีในเช้านี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ นมัสการและสวัสดีครับ ต้องเดินระมัดระวังนะครับ ครับเรียบร้อยในช่วงพิธีการแรกนะครับพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารอเนกประสงค์ที่วัดอุทยานอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี อยู่ไม่ไกลจากบ้านลูกทุ่งครับ แบ่งบุญให้ญาติมิตร FC ทุกท่านร่วมอนุโมทนาสาธุนะครับ พี่สวัสดิ์ชาดาป้าดาประทุมพร คุณ พี่พิกุลนะฮะสวัสดีครับสาธุสาธุ พี่อุมาพรเวชนินเวชนินนะฮะสวัสดีครับ คุณต้องด้วยนะฮะคุณต้องหรือคุณตองเอาคุณลองครับพี่ลองนะฮะ คุณลองสังคมเหรอฮะสวัสดีครับ คุณอุไรครับสวัสดีครับพี่อุไรครับ ป้าดาวพี่สวัสดิ์ชาดานะครับคุณโซครับคุณโซ คุณสุพิษฮะสวัสดีครับ ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับเจ๊หมวยครับอนุโมทนาสาธุครับเจ๊หมวยครับ